สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลค่ะ เป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สื่อที่ใช้นี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ ดี แอล ที วี ค่ะ เรื่องที่เรียนในวันนี้นะคะ หน่วยที่ห้าค่ะ การรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลค่ะ การรวบรวมผลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะคะ เราจะมี วัตถุประสงค์นะคะ ในการเรียนก็คือ การรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลของข้อมูลค่ะ เราจะมารู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะคะ ซึ่งมีอยู่หลากหลายด้วยกันนะคะ นักเรียนเคยรวบรวมข้อมูลไหมคะ ข้อมูลคืออะไรนะคะ ข้อมูลก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้ำหนักส่วนสูงข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ห้า อยู่อาศัยอยู่หมู่ที่หนึ่งกี่คน หมู่ที่สามกี่คน หมู่ สองกี่คน หมู่สิบสามกี่คน อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นนักเรียนชายกี่คน นักเรียนหญิงกี่คนนะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านโนนเสาเอนะคะ มีคุณครูชื่ออะไรบ้าง น้ำหนักส่วนสูงต่างๆ เหล่านี้เป็นข้อมูลหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ในการรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลค่ะ ตัวสีเขียวๆตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์กากบาทนะคะ ตัว X ค่ะ มันคือโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ ถ้าเราเปิดโปรแกรมนะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่วงกลมสีแดงๆนะคะ ก็คือ ตำแหน่งที่ เราอยู่นะคะ ช่องที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ เราเลือกถ้าเราพิมพ์อะไรข้อมูลเกี่ยวกับช่องนี้นะคะมันก็จะปรากฏที่ช่องนี้นะคะ อันนี้คือช่อง เอ หนึ่ง นะคะ ถ้าเราเปิดโปรแกรม Microsoft Excel มานะคะ ก็จะเป็นตารางแบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็น อ่า เป็นแถว เป็นคอลัมน์นะคะ อ่า มีแถว มีคอลัมน์นะคะ มี A นะคะ ด้านบนจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D E F G อันนี้ก็จะมีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยาวไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ แล้วแต่ข้อมูลเราจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะคะ แนวตั้งนะคะ ก็จะเป็น เลขนะคะ เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงไปเรื่อยๆ เท่าที่เราจะกรอกข้อมูลค่ะ เราจะมาทำใบงานที่ ศูนย์หนึ่ง กันนะคะ ใบงานที่ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ การรวบรวมข้อมูลค่ะ ใบงานนี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะ สำรวจจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกของโรงเรียนนะคะ และบันทึกลงในตาราง และใช้โปรแกรม Microsoft Excel คำนวณหาค่าต่างๆนะคะ เราก็จะมาหาค่าอะไรบ้างนะคะ หาจำนวนนักเรียนชาย จำนวนนักเรียนหญิงของชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก แล้วก็รวมของแต่ละชั้นนะคะ รวมนักเรียนชาย รวมนักเรียนหญิง แล้วก็รวม นักเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ค่ะ เรารู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำข้อข้อมูลกันนะคะ ทำแล้วเราจะสามารถตอบคำถามท้ายใบงานได้นะคะ ว่าผลรวมที่ใช้จะอยู่ในช่องเซลล์ไหนอะคะ อ่า อันแรกคือต้องหาผลรวมของนักเรียนชายค่ะ ผลรวมของนักเรียนหญิงค่ะ แล้วก็ผลรวมของนักเรียนแต่ละระดับชั้นนะคะ ผลรวมของนักเรียนทั้งหมดค่ะ เราจะมาทำกิจกรรมกันนะคะ เริ่มที่เราจะเปิดโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ถ้าเราเปิดมานะคะ หน้า Excel นะคะ เราจะเจอหน้าเอกสารเปล่าอย่างนี้นะคะ อันนี้คือช่อง เอ หนึ่ง นะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อมูลอะไรเราก็จะพิมพ์ลงไป โจทย์กำหนดให้เรา เลือกตรงนี้เป็นระดับชั้นนะคะ เราก็พิมพ์ระดับชั้นนะคะ แล้วก็เป็นชายนะคะ แล้วก็เป็นหญิงนะคะ เราจะเริ่มที่ชั้นแรกของป หนึ่ง นะคะ แล้วก็ไปสำรวจนะคะ ว่าป หนึ่ง มีนักเรียนชายกี่คน หญิงกี่คนนะคะ สำรวจเสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้ข้อมูลดังนี้นะคะ เมื่อนักเรียนกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการเลือกนะคะ ตารางให้ นะคะ เป็นเส้นตารางนะคือ เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกที่ตารางนะคะ เลือกเส้นขอบทั้งหมดถึงจะเป็นเส้นนะคะ ถ้าไม่ถ้านักเรียนไม่เลือกเส้นขอบทั้งหมดนะคะ ปกติมันจะไม่มีเส้นขอบ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เราเลือก เส้นขอบทั้งหมดก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ผอ.จะมาสอนให้เรารวมจำนวนนะคะ มีนักเรียนชายเก้าคน นักเรียนหญิงสี่คนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราบวกเองก็เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่เอาเก้า เก้าไว้ในใจ ชุบมาสินิ้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะผิดค่ะ บวกได้สิบสี่ได้ยังไง ได้ เอ เรามีวิธีการที่ง่ายกว่านี้ไหมคะ ถ้าเรามีโปรแกรม Excel แล้วนะคะ เราก็ ใช้ การพิมพ์นะคะ สูตร ช่องที่เราต้องการรวมใช่ไหมคะ มาอยู่ช่องนี้ค่ะ นักเรียนหญิงกับนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง รวมกันได้ เท่าไหร่นะคะ มันจะให้ผลรวมมาแสดงที่ช่องนี้ ช่องนี้เราเรียกว่าช่อง ดี สอง นะคะ นี่นะคะ การใช้สูตรคำนวณในโปรแกรม Excel นะคะ สูตรจะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็พิมพ์เท่ากับนะคะ บวกคือก็ก็มารวมกันใช่ไหมคะ นักเรียนชายชั้นป หนึ่ง อยู่ช่องไหนคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าช่อง บี เก้า ค่ะ เอ่อ โทษค่ะ ช่อง บี สอง นะคะ คือเก้าคน แล้วก็เอามาบวก เอามารวมกันคือเอามาบวกกันใช่ไหมคะ ช่องนักเรียนหญิงอยู่ช่องไหนคะ อ่า นักเรียนหญิงอยู่ช่อง ซี สอง นะคะ ก็กลายเป็นเท่ากับ บี สอง บวกด้วย ซี สอง นะคะ คำตอบที่ได้คือ สิบสาม ค่ะ อ่า อันนี้สูตรที่เราใช้คือเท่ากับนะคะ บี สอง บวกด้วย ซี สอง ค่ะ Excel นะคะ เราจะไม่เขียน เก้าบวกสี่นะคะเก้าบวกสี่ผลมันจะไม่แสดงเป็นผลลัพธ์นะคะ เพราะมันไม่มันไม่ได้ขึ้นเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะ มันก็เป็นเหมือนกับการที่เราพิมพ์ข้อความลงไปธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเริ่มต้นสูตรของ Excel จะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ วิธีที่สองนะคะ การรวมโดยใช้ฟังก์ชันนะคะ ใช้ใช้สูตรนะคะ เราก็ไปอาจจะไปเลือกด้านนี้นะคะ เลือกสูตรนะคะ มันจะขึ้นเครื่องหมายเท่ากับมาเลยนะคะ การหาผลรวมจะใช้คำว่า sum นะคะ อ่า เราจะรวมช่องไหนกับช่องไหนคะ ชายกับหญิงใช่ไหมคะ ชายหญิงอยู่ช่องนี้ใช่ไหมคะ อ่า รวมกับช่องนี้นะคะ เราก็เลือกไปเลยค่ะ แต่ข้อมูลถ้ามันเยอะนะคะ เราก็ใช้วิธีการลากนะคะ นี่นะคะ ดูใหม่นะคะ อ่า เลือกฟังก์ชันสูตรค่ะ เลือก sum ค่ะ เราจะรวมช่อง บี สอง กับช่อง ซี สอง อย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเลือกคนละครั้งนะคะ มันจะไม่มานะคะ เราอาจจะใช้กดชิปค้างไว้นะคะ เพื่อจะรวมกับช่อง ช่องที่เราต้องการนะคะ พอทำในแท็บเล็ตนะคะ จะไม่สามารถทำได้ ไม่เหมือนที่นักเรียนทำใช้เมาส์ทำในเครื่องคอมนะคะ ดังนั้นนะคะ ผลรวมนะคะ บี สอง จะรวมกับ ซี สอง ได้ นักเรียนก็ต้องลาก ยาวมาอย่างนี้นะคะ ให้คุมนะคะ ผลรวมได้ สิบสาม ค่ะ ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนสามารถใช้ได้สองอย่าง ถ้าข้อมูลมีน้อย นักเรียนก็จะใช้วิธีการเขียนบวกธรรมดา แต่ถ้าข้อมูลมันมีเยอะ เราอาจจะใช้วิธีการใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ ลากเลือกเซลล์ที่มันเยอะๆนะคะ รวมกันทีเดียวเลย อันนี้ก็จะทำให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วเลยค่ะ เอาเราอยากรู้ชั้นอื่นๆนะคะ เราก็จะ copy สูตรค่ะ ก็คือการคัดลอกนะคะ แล้วก็วางค่ะ แล้วก็วางสูตรที่เราคัดลอกไปให้ครบทุกชั้นนะคะ อ่าต่อไปค่ะ เราจะมาหาจำนวนรวมของนักเรียนชายใช่ไหมคะ ทั้งหมดตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ ช่องที่เราต้องการคำตอบอยู่ที่ไหน แล้วก็คลิกเลือกช่องนั้นนะคะ กดเลือกฟังก์ชันสูตรค่ะ เลือกซ้ำค่ะ เลือกตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง เลยนะคะ ลากยาวลงมาจนถึงป หก ค่ะ ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องและรวดเร็วค่ะ รวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า คนค่ะ เราอยากรู้ว่านักเรียนหญิงกี่คนก็ copy นะคะ คัดลอกค่ะ เพราะว่าเราจะใช้สูตรที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ ถ้านักเรียนไม่คัดลอกนักเรียนก็สร้างสูตรใหม่เองได้ค่ะ มันก็จะคัดลอกแนวนี้นะคะ ถ้าเราคลิกไปตรงช่อง ช่องมันจะแสดงเห็นไหมคะว่าสูตรที่เราใช้เป็นการรวมนักเรียนหญิงตั้งแต่ป หนึ่ง เห็นไหมคะ เห็นกรอบสีน้ำเงินไหมคะ นักเรียนหญิงป หนึ่ง ถึงป หก ค่ะ อันนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ ถ้าไม่ถูกเราเลือกใหม่ได้นะคะ แล้วก็ผลรวมนักเรียนทั้งหมดก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถตอบคำถาม ในใบงานได้แล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ผลรวมของนักเรียนชายทั้งหมดอยู่ในช่องไหนคะ ช่องนี้ค่ะ นักเรียนชายทั้งหมดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ก็อยู่ในช่อง บี แปด ค่ะ ข้างบนเป็น B นะคะ เห็นไหมคะ แล้วตั้งเป็น B แนวนอน เป็นเลขแปด เราเรียกว่าช่อง บี แปด ค่ะ ผลรวมได้ สามสิบเก้า ค่ะ สูตรที่ใช้ดูด้านบนค่ะ สูตรที่เราใช้นะคะ คือ เท่ากับ sum ในวงเล็บ บี สอง จุดสอง จุด บี เจ็ด แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ข้อที่สองค่ะ ผลรวมนักเรียนหญิงทั้งหมดนะคะ ผลรวมนักเรียนหญิงทั้งหมดค่ะ อยู่ในช่องนี้นะคะ เราเรียกว่าช่องอะไรคะ ซี แปด ค่ะ ซี แปด นะคะ ผลรวมนักเรียนทั้งหมด สามสิบหก คน สูตรที่ใช้ค่ะ เท่ากับ sum ในวงเล็บ ซี สอง จุดสอง จุด ซี เจ็ด แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ข้อที่สามค่ะ คำนวณหา ผลรวมของจำนวนนักเรียนแต่ละชั้นนะคะ ผลรวมของนักเรียนแต่ละชั้นนะคะ อันนี้ป หนึ่ง นะคะ ป หนึ่ง อยู่ในช่อง ดี สอง นะคะ รวมผลรวมเท่ากับ สิบสาม คนนะคะ สูตรที่ใช้เท่ากับ sum ในวงเล็บ บี สอง จุดสอง จุด ซี สอง แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ชั้นป สอง นะคะ ผลรวมอยู่ในช่อง ดี สาม นะคะ รวมทั้งสิ้น เก้า คนนะคะ สูตรที่ใช้ก็คือเท่ากับ sum บี สาม นะคะ จุดสองจุด แล้วก็ ซี สาม วงเล็บปิดค่ะ อันนี้ชั้นป สาม นะคะ ป สาม ผลรวมเท่ากับ สิบสี่ คนค่ะ ผลลัพธ์อยู่ในช่อง ดี สี่ ค่ะ สูตรที่ใช้ก็คือเท่ากับ sum วงเล็บ บี สี่ จุดสอง จุด ซี สี่ วงเล็บปิดค่ะ ป สี่ นะคะ ป สี่ ผลรวมเท่ากับ สิบเอ็ด คนค่ะ ผลรวมอยู่ในช่อง ดี ห้า นะคะ สูตรที่ใช้ก็คือเท่ากับ sum บี ห้า จุดสองจุด ดี ห้า แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ชั้นป ห้า ค่ะ ชั้นป ห้า นะคะ ผลรวมจะอยู่ในช่อง ดี หก ค่ะ นักเรียนมีทั้งสิ้น สิบสาม คนนะคะ สูตรที่ใช้คือเท่ากับ sum วงเล็บเปิดนะคะ บี หก จุดสองจุด ซี หก แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ผลรวมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ จะอยู่ในช่อง ดี เจ็ด ค่ะ มีนักเรียน สิบห้า คนค่ะ ฟังก์ชันที่ใช้ก็คือเท่ากับ sum วงเล็บเปิด ดี เจ็ด จุดสองจุด อี เจ็ด แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ เดี๋ยวผอ.จะพิมพ์ให้นักเรียนอีกครั้งในท้ายคลิปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คำนวณหาผลรวมของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ ผลรวมอยู่ในเซลล์ไหนคะ นี่นะคะ รวมนักเรียนทั้งหมดอยู่ในเซลล์นี้นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า คนค่ะ เซลล์นี้มีชื่อว่า ดี แปด ค่ะ ผลรวมอยู่ในเซลล์ ดี แปด สูตรในการคำนวณหาผลรวมอยู่ด้านนี้นะคะ เท่ากับ sum วงเล็บเปิด ดี แปด จุดสองจุด ซี แปด แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ผลรวมทั้งหมดได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า คนนะคะ ใครตอบไม่ทันนะคะ เดี๋ยวผอ.มีเฉลยอยู่ท้ายใบ งานให้นักเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถบันทึกลงในใบงานได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนหยุดวิดีโอแล้วก็บันทึกลงในใบงานได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ผลรวมของนักเรียนทั้งหมดค่ะ นักเรียนหยุดวิดีโอแล้วก็บันทึกลงในใบงานได้เลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเราสามารถใช้สูตรได้สองอย่างก็คือใช้เท่ากับแล้วก็เป็นเลือกเซลล์ที่ ข้อมูลนั้นอยู่นะคะ เอามาบวกกันนะคะ หรือใช้ฟังก์ชันในการ ใช้สูตรนะคะ ก็คือ sum นะคะ ผลลัพธ์ก็เป็นดังภาพที่นักเรียนได้เห็นค่ะ นักเรียนจดไม่ทันนักเรียนก็หยุดวิดีโอเอาไว้นะคะ แล้วก็บันทึกลงไปค่ะ คำถามหลังกิจกรรมค่ะ การใช้สูตรคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel จะต้องพิมพ์เครื่องหมายอะไรคะนำหน้าสูตรเสมอ จากการคำนวณหาผลรวมของจำนวนนักเรียนชาย นักเรียนใช้สูตรอะไรในการคำนวณ มีสูตรอื่นที่ใช้ในการคำนวณหรือไม่ มีหรือไม่มีให้ระบุค่ะ คำถามแรกค่ะ สูตรที่เราใช้นะคะ จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ข้อที่สองค่ะ ผลรวมของนักเรียนชายนะคะ เราหาได้สองอย่างนะคะ อย่างแรกคือใช้ซัมใช่ไหมคะ ต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ข้อที่สองค่ะ ซัม ในวงเล็บ บี สอง นะคะ จุดสองจุด บี เจ็ด แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ มีสูตรอื่นที่ใช้หรือไม่ นักเรียนวงกลมคำว่ามีนะคะ ถ้ามีให้ระบุนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการ วิธีการเราก็ต้องบวกทั้ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก แล้วก็ บี เจ็ด ค่ะ การเรียนในวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดแล้วนักเรียนมาช่วยกันสรุปบทเรียนกันค่ะ การรวบรวมข้อมูลและการประมวลผลข้อมูลโดยใช้สูตรช่วยคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel จะทำให้ทำได้ง่าย ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วกว่าการที่เราคิดเองนะคะ สัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ